สิงโต สิงโต
ดวงใจ เธอเป็นยังไงบ้างเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ฉันไม่เป็นไรแล้วอะ แล้วนายอะ
ฉันไม่เป็นไร
สิงโต แล้วเรื่องสร้อยอะ เราจะทำยังไงกันดีอะ
ในที่สุด ข้าก็ได้แผนที่ไปถ้ำเหล็กไหล แล้วไอ้สร้อยนี่มันประกบกันยังไงวะ
ขอโทษนะจ๊ะพี่ ฉันเห็นไอ้สิงโตกับนางดวงใจเนี่ย มันเอาสร้อยมาประกบแบบนี้จ้ะพี่ นี่จ้ะ
ไอ้ลอซู เอ็งเอาสร้อยไปวาดแผนที่ที
ได้จ้ะพี่
เอ็งทำดีมากไอ้คงกระพัน ถือว่าความผิดครั้งที่ผ่านมาของเอ็ง ข้ายกโทษให้ ทีนี้เอ็งจะเข้าหมู่บ้านเมื่อไหร่ ก็เข้ามาได้เลย
ยังหรอกจ้ะพี่ ฉันยังอยากอยู่ที่หมู่บ้านเขาทองต่อ คอยเป็นสายให้พี่ เพื่อที่จะได้รู้ความเคลื่อนไหวของพวกมันจ้ะ
<laughs> ดีมากดีมากไอ้คงกระพัน
งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้ว ฉันขอตัวกลับก่อนนะจ๊ะ ขอบคุณจ้ะ
BUGABOOINTER